ก็สวัสดีครับผม ก็เราก็อยู่ในสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยม.บูรพาครับ ยังไงเราก็นี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆทีม ปู่ว่าครับ ท่านพี่ มีใครเรียงนามชื่อเสียงกันบ้างก็ให้พี่แนะนำตัวได้เลยครับผมครับผม
สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยอุ่นเมือง เป็นประธานชมรมฟุตบอลอาวุโสปู่ว่า ชลบุรีครับ
สวัสดีครับผมสุธาวงศ์สุวรรณครับเป็นโฆษกประจำทีมงานของคุณธวัชชัยประธานชมรมผู้ว่าครับ
ครับผมแล้ววันนี้ครับวัตถุประสงค์วันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เกิดขึ้นได้ยังไงครับวันนี้ นะฮะ
ก็คือทางเพื่อนของชมรมเพื่อนสิงห์เนาะมาเที่ยวกันจากกรุงเทพคือประสานงานผ่านมาว่าต้องการมาออกกำลังกายแล้วก็มีกิจกรรม
ครับอ๋อครับผม ครับผมครับผมเข้าใจ
ร่วมกัน ก็เลยเราก็คือเป็นชมรมปู่ว่าเล่นฟุตบอลนะทุกคนชอบฟุตบอล
ครับ ครับผมรักในฟุตบอลเหมือนกันนะพี่
ครับก็เลย ครับ ก็เลยว่า ก็ประสานกันมาแล้วก็
ครับผม
ใครเกิดมีกิจกรรมตรงนี้ครับ
อืม แล้วก็ทีมครูว่าเนี่ยคือรวมตัวกันมาเมื่อไหร่ครับผมกี่ปีแล้วครับในการทำทีมมัน
ก็ รวมตัวมาได้ก็ประมาณ5 ปีแล้วเนาะ5 ปีครับปีนี้เป็นปีที่5แล้วครับ
ปีที่5แล้วนะครับ
ก็มีสมาชิกร่วมกันอยู่140 กว่าคน
โอ้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ครับ
แล้วปกตินี่กิจกรรมนี่ฟุตบอลของทีมทางปูว่าเนี่ยคือจะมีจัดไปทางไหนแนวไหนบ้างครับ
ก็คือส่วนมากก็จะเป็นเชื่อมสัมพันธไมตรีกับอาวุโสต่างจังหวัดมั่งหรือว่า รับเชิญเตะการกุศลอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อกิจกรรมเพื่อส่วนรวม
ครับผม อืม
แล้วก็มีส่งแข่งมั่งเป็นบางช่วงครับ
ครับ อ๋อมีส่งแข่งบ้างด้วยนะครับผม แล้วใน อนาคตคือจะทำทีมต่อไปอย่างนี้เลยนะครับ
ครับก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วก็จนถึงประธานคนใหม่ก็บริหารกันไปเรื่อยๆ
อ๋อครับผม ก็เปลี่ยนกันดูแลช่วยกันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ยังไงขอฝาก ข้อคิดฝาก คตินะครับว่าเราจะ ทำทีมกันยังไงหรือกิจกรรมดีๆกันอย่างนี้
ก็คือ
ครับผม
โดยหลักก็ยึดถือว่า ให้พยายามให้คนอย่างของชมรมปู่ว่าเนี่ย
ครับ
มันจะมีคนหลายๆจังหวัดมาอยู่รวมกัน
อืม
คือเราเปิดโอเพ่นว่าใครชอบกีฬาฟุตบอลที่ว่า คืออายุ40
ฮะ
ปีขึ้นไปไม่มีที่เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมกันออกกำลังกายกันตอนเย็น
ครับ ครับผม ครับผม ก็เตะกันทุกเย็นไหม
ทุกเย็นครับทุกเย็นครับซ้อมกันทุกเย็น
ทุกเย็นเลยนะครับผมทุกเย็นเลย ดีครับผม
เราจะมี
ครับ
โควต้าหลายอายุ60ขึ้นก็มีครับ 65ก็มี
อืม สิบ
มีหมดทุกรุ่นเลย
ในชมรมปู่ว่าเนี่ยนะครับ
ในชมรมว่า140คน 130
ก็จะแบ่งเป็นประเภทรุ่นอายุไปใช่ไหมครับ
ไม่ครับเวลาซ้อม
ใช่
หรือว่า
กับซ้อมรวมกัน
อ๋อซ้อมรวมกัน
ซ้อมรวมกัน
ครับ
เรา
อืม
40ขึ้น60ขึ้นหมด
ครับผม
รวมกันอยู่เป็นพี่น้องกัน
ดีเลยครับ
ก็จะมีอาวุโสถ้า60ขึ้นอย่างเงี้ย เราจะไม่มีการเก็บค่าสมาชิกนะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อมีการสมาชิก
บางทีข้าราชการเกษียณเขาต้องการออกกำลังกาย
ครับ ดีนะครับผม
ก็เชิญมาเล่นได้ครับ
ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับผม
ชวนมาเล่น
ก็ยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับผมพี่ตะวันชัยแล้วก็พี่เล็กครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ทางชมรมของปู่ว่านะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยครับวันนี้ครับ ครับ